นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคนนะครับเชิญนั่งครับ ครับวันนี้นักเรียนครูก็จะมาสอน เรื่องเสียงสูงเสียงต่ำนะครับ ก่อนอื่นก็เตรียมความพร้อมก่อนตบมือ5ครั้ง ตบมือ3ครั้ง ตบมือ5ครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม รอบ5ครั้ง หัวเราะให้ดังกว่านี้ หัวเราะใหม่อีกที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม ตบมือให้ตัวเองหน่อย โอ้ยเสียงดังฟังชัดเสียงเกิดขึ้นได้ยังไงนะพี่มู
จาก
เกิดจากการ สั่นของวัตถุนั่นเองนะครับก่อนอื่นคุณครูขอตัวแทนหนึ่งคนนะครับ มา marker มานะครูจะให้ marker เป่าหลอดตัวนี้ดูนะครับว่าจะเกิดเสียงอย่างไรและให้นักเรียนสังเกตดูจากนั้นครูจะเอากรรไกรตัด อะไรตัดหลอด เดี๋ยวให้ตัดปากตัดหลอดให้มันสั้นลงทีละน้อยทีละน้อยและให้นักเรียนสังเกตดูว่ามันเกิดเสียงอะไรเกิดขึ้น ลองฟัง เป่ารัวเลย เป่าอีก เป่าอีก โอเคเก่งมากเสียงที่ปรบมือให้ marker หน่อยไปที่ เสียงที่เกิดขึ้นเป็นยังไงครับนักเรียน เสียงที่เกิดขึ้นเป็นยังไงครับ
ล้างครับครู
เสียงมันแตกต่างกันไหม
แตก
แตกต่างกันเป็นเสียงยังไงครับ
ปิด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 
มันเป็นเสียงยังไง
ปิดปิดปิด ไม่ปิดไม่เล่น
เสียงมันเป็นเสียงทุ้มกับเสียงแหลมใช่ไหมตอนที่เป็นเสียงแหลมลักษณะหลอดเป็นยังไงตอนที่เป็นเสียงแหลม
ยาว
ยาวหรือสั้น
ใช่ค่ะ
มันสั้นใช่ไหมตอนที่มันหลอดมันสั้นเสียงมันจะแหลมแต่ในขณะที่หลอดมันยาวจะเป็นเสียง ทุ้มเนาะมันจะเป็นเสียงทุ้มคุณครูตัดหลอดให้สั้นลงสั้นลงเสียงจะแหลมลงแหลมลงเรื่อยๆนะครับ ความยาวของหลอดดูดน้ำสัมพันธ์กันกับหลอดดูดน้ำหรือไม่อย่างไรสัมพันธ์กันกับมวลไหม นะซึ่ง หลอดยาวจะมีมวล
มาก
หลอดสั้นจะมีมวล
น้อย
ต่อไปนะครับ มวลของวัตถุสัมพันธ์กับการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำหรือไม่ สัมพันธ์กันไหมครับถ้ามันมีมวลของวัตถุมวลมากกว่ามวลน้อยมันสัมพันธ์กันกับการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำหรือไม่อย่างไรครับ สัมพันธ์กันไหม เนาะถ้าวัตถุมันแตกต่างกันการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำมันก็จะเกิดเสียงได้ต่างกันนั่นเองนะครับคุณครูก็จะมีกิจกรรมนะให้นักเรียนปฏิบัตินะครับ อันนี้นะจุดประสงค์ในการทำกิจกรรมให้นักเรียนอ่านพร้อมกันนะครับ
สังเกต
อ่านพร้อมกันครับ
ทดลองและอธิบายการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำของวัตถุ
ในการทดลองนะครับการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำวัสดุอุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะครับหนึ่ง ก็จะมีขวดแก้วนะครับขวดแก้วขนาดเท่ากันนะครับขวดแก้วขนาดเท่ากันต่อไปกรวย
ด้วย
พลาสติกใช้ทำอะไรกรวยพลาสติก
กอง
เอาไว้ตวงน้ำเอาไว้ตวงน้ำนะครับต่อไปมีอะไรครับ
น้ำ ช้อนค่ะ
มีช้อนช้อนไม่ทำอะไรครับ
ตักมาตักข้าว
ช้อนไม่ทำอะไรเอาไว้เคาะเอาไว้เคาะเวลาเราทดลองเวลาเราสังเกตการเกิดเสียงนะครับต่อไปก็จะเป็นน้ำนะครับขั้นตอนที่1นะครับใช้ช้อนเคาะข้างขวดแก้วที่มีน้ำอยู่ครึ่งหนึ่งของขวดนะครับแล้วสังเกตเสียงที่เกิดขึ้น
ไว้กินรับประทาน น้ำ
ใส่น้ำในขวดอีก2ใบนะครับโดยใบแรกใส่ปริมาณ1/4ของขวดและอีกใบหนึ่งก็ใส่ปริมาณน้ำเกือบเต็มขวดนะครับ ขั้นตอนที่3จากนั้นให้นักเรียนพยากรณ์และบันทึกผลว่าถ้าใช้ช้อนเคาะข้างขวดบริเวณที่มีน้ำทั้งสองนะครับตำแหน่งเดียวกันด้วยแรงเท่าๆกันเสียงสูงเสียงต่ำเกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรให้นักเรียนสังเกตคุณครูก็จะมีแบบบันทึกให้นะครับ และขั้นตอนที่3ทำกิจกรรมเพื่อตรวจสอบและพยากรณ์สังเกตและบันทึกผลนะครับ สรุปวิธีการทำกิจกรรมนะครับ ในการทำกิจกรรมเนาะนำน้ำทั้ง3ขวดเลยเอาน้ำมาเติมทั้ง3ขวดนะครับใบแรกนะครับ ใบแรกก็เติมให้มันเต็มขวดใบที่2ครึ่งขวดและใบที่3ปริมาณ1/4ของขวดแล้วก็นำมาเคาะเพื่อสังเกตเสียงเวลาทดลองนักเรียนก็เอาช้อนเคาะที่ขวดตรงกลางก่อนเพื่อสังเกตเสียงจากนั้นนักเรียนก็เคาะ ขวดที่มีปริมาณน้ำ1/4เพื่อสังเกตเสียงว่ามันเกิดเป็นเสียงสูงหรือเสียงต่ำจากนั้นนักเรียนก็ทำตามลำดับแล้วก็ไปเคาะขวดที่มีปริมาณน้ำเต็มขวดนั่นเองผมก็ขอตัวแทน1คนนะครับมาตวงน้ำนะครับมาตวงน้ำให้เพื่อนๆดูนะครับมาเชิญเลยครับ อาการมา หนึ่งคนก่อนอื่นตวงใส่ขวดกลางใส่ปริมาณเท่าไหร่ครับ ปริมาณครึ่งขวด ต่อไปคนนี้ขวดแรกปริมาณเท่าไหร่
ครึ่งขวดค่ะ
ขวดแรกเท่าไหร่เป็นขวด จากที่การน้องมาเติมน้ำให้นะครับก็จะมีปริมาณน้ำทั้ง3ระดับแตกต่างกันโดยคุณครูจะใช้ตัวปริมาณน้ำครึ่งขวดเป็นตัวเทียบในการฟังเสียงสูงและเสียงต่ำนะครับ เวลานักเรียนทดลองนักเรียนก็เคาะตัวนี้ก่อนลองเคาะแล้วเปรียบเทียบกับตัวนี้ในแบบบันทึกแล้วก็บันทึกว่าตัวนี้ให้เรียนพยากรณ์ก่อนว่ามันน่าจะเกิดเสียงสูงและเสียงต่ำจากนั้นนักเรียนก็ให้ทำการทดลองทดลองเสร็จแล้วก็บันทึกผลตามที่นักเรียนได้เห็น นะครับ แล้วจัดกลุ่มเลยครับ ตัวแทนหนึ่งคนนะเพื่อ
เคาะไหนก่อน เคาะปริมาณน้ำครึ่งขวดก่อนใช่ไหมลูก ไปนักเรียนลองเคาะปริมาณน้ำครึ่งขวดเคาะพร้อมกัน ครึ่งขวดครึ่งขวดปริมาณน้ำครึ่งขวด จากนั้นเราเปรียบเทียบกับขวด1/4ก่อนใช่ไหมลูกทีนี้ก็เคาะปริมาณน้ำ1/4เคาะข้างขวดที่มันมีปริมาณน้ำนะเคาะเลย ในการเปรียบเทียบปริมาณน้ำเต็มขวดนักเรียนต้องเปรียบเทียบกับอันไหนครับ นี่เปรียบเทียบกับตัวนี้ใช่ไหมเปรียบเทียบกับปริมาณน้ำครึ่งขวดก่อนนะเคาะครึ่งขวด พอ ทีนี้ก็เคาะตัวที่เราต้องการทดลอง เป็นยังไงครับเสียงที่เกิดขึ้นคือเสียงต่ำนั่นเองนักเรียนก็บันทึกทดลองเสร็จแล้วครูขอตัวแทนแต่ละกลุ่มหนึ่งคนนะครับมานำเสนอให้เพื่อนฟังนะครับ
น้ำในขวดแก้วเศษ1/4ของขวด เกิดเสียงสูง ปริมาณน้ำเต็มขวดเกิดเสียงต่ำ
โอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ มวลของน้ำในขวดสัมพันธ์กับเสียงสูงเสียงต่ำหรือไม่อย่างไร สัมพันธ์กันไหม
สัมพันธ์ครับ
สัมพันธ์กันนะครับซึ่งถ้ามวลของน้ำในขวดมากเมื่อใช้ช้อนเคาะนะครับเสียงที่เกิดขึ้นจะเป็นเสียง
ต่ำ
ต่ำนั่นเองเพราะอะไรมันมีมวลมากจะทำให้เกิดเสียงต่ำนั่นเองนะครับ
เสียง
ต่อไปปริมาณน้ำ1/4ของขวดถ้าเราใช้ช้อนเคาะนะครับเสียงที่เกิดขึ้นจะเป็นเสียง
สูง
สูงนั่นเองเพราะว่าอะไรมันมีมวล น้อยจึงทำให้เกิดเสียงสูงนั่นเองนะครับ มวลของน้ำในขวดสัมพันธ์กับความถี่ในการสั่นของน้ำหรือไม่อย่างไรสัมพันธ์กันไหมครับ
สัมพันธ์
สัมพันธ์กันนะครับซึ่ง ขวดที่มีมวลน้ำมากเนาะมันมีมวลมาก ทำให้เกิดความถี่ในการสั่นเป็นยังไงครับ สั่นน้อยนะครับส่วนปริมาณน้ำที่มีปริมาณน้ำน้อยจะมีความถี่เป็นยังไง ความถี่มากนะความถี่ในการสั่นมากนั่นเองสรุปกิจกรรมนะครับ โดยแหล่งกำเนิดเสียงที่มีมวลมาก เป็นยังไงมีความถี่ในการสั่นน้อยเสียงที่เกิดขึ้นจะเป็นเสียง ต่ำ นะครับและแหล่งกำเนิดเสียงที่มีมวลน้อยจะมีความถี่ในการสั่นมากเสียงที่เกิดขึ้นจะเป็นเสียง
สูง
สูงนั่นเองนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมสนุกเนาะของวิทยาศาสตร์ในการสรุปเรื่องนี้เรื่องเสียงสูงเสียงต่ำนะครับ ให้นักเรียนเติมคำนะครับน้ำเต็มขวดมวลเป็นยังไงครับน้ำเต็มขวด มวลมากเก่งมากครับมวลมากถูกต้อง การสั่นเป็นยังไงการสั่นสั่นน้อย สั่นน้อยการสั่นน้อยหรือสั่นช้าได้ยินเสียงเป็นยังไงเสียง เกิดเสียงอะไร เสียงต่ำหรือเสียงทุ้มนั่นเองที่ครูบอกว่าเสียงต่ำเสียงทุ้มมาจากกันต่อไปน้ำ1/4ของขวดมวลเป็นยังไงครับ มวลน้อยการสั่นสั่นช้าหรือสั่นเร็ว สั่นเร็วหรือมีความถี่ในการสั่นมากนั่นเองเสียงที่ได้ยินเกิดเสียงสูงนั่นเองถูกต้องปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ
ก็จบไปนะครับสำหรับเรื่องเสียงสูงเสียงต่ำนะครับ
ต่อไปคุณครูก็จะมีใบงานนะครับให้นักเรียนไปทำเรื่องเสียงสูงเสียงต่ำในการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำนั่นเองให้หัวหน้าห้องแจกใบงานเพื่อน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
อ่า